สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆครับ มาพบกับองค์แรกเลยครับ โอ้ ก่อนจะดูพระใช่ไหมผมมี มีเรื่องอยากจะบอกนิดนึงนะครับ พี่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ คือผม นี่มา พี่ดูองค์นี้นะครับ คือที่เซียนใหญ่พูดว่า พี่จำเนื้อไว้นะครับ มีเสี้ยนใช่ไหมครับถ้าเป็นหลังหนังสือมีเสี้ยนมีรอยปั๊ม แล้วมีขีดปิ้นใช่ไหมครับ ผมก็เข้าไปดูว่าพวกเซียนใหญ่เขาดูกันยังไงอะไรอย่างเนี้ย พี่ดู ที่พวกพวกที่เซียนใหญ่เขาพูดกันว่า ถ้าขอบขอบนี้ จะแบบ ไม่เสมอกันหรือว่าเป็น คล้ายๆอย่างนี้ คือนี่คล้ายๆอย่างขอบขอบนี้ จะเก๊ส่วนมากจะเก๊ใช่ไหมครับ แล้วแท้คือจะแบบ ขอบเสมอกันใช่ไหมครับ ที่ที่เซียนเขาพูดกันนะครับ ที่ผมผมผมเข้าไปดูนะครับ คือองค์นี้แท้ๆแน่นอนครับแต่คือผมอยากจะบอกว่า พี่พี่ดูองค์นี้นะครับ เมื่อกี้พี่จำเนื้อองค์นั้นไว้แล้วใช่ไหม แล้วพี่มาดูองค์นี้ครับ พี่ดูเนื้อเหมือนกันไหมครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับดูความเก่าดูฝุ่นครับรอยปั๊ม แล้วพี่ดูตัวตัดตัวเก่านะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่คือพี่ดูไม่เสมอไม่เรียบแต่ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ พี่ดู แล้วพี่พี่ว่าเก๊ไหมครับ ถ้าถ้าองค์นี้เก๊องค์นี้ก็เก๊นะครับ เพราะเนื้อเหมือนกันเลยนะครับ แต่องค์นี้แท้ คือองค์นี้แท้องค์นี้ก็แท้นะครับ แล้วพี่ดู ที่เซียนบอกว่าข้างๆนี่จะเป็นส่วนมากจะยุบยุบนี่คือจะเก๊ไหมแล้วเก๊ได้ไงเนื้อเหมือนกันครับแล้วพี่ดูความเก่าครับ คือพระผ่านอายุมา พี่ดูนะครับขีบปิ้นนี่บางทีคือเขาใช้มาบ้าง และนี่มาบ้างคือมันต้อง จะสวยวิ่งเหมือนองค์นี้ที่เขาเก็บมาอย่างดีเลยก็เป็นไปไม่ได้ครับ คือบางบ้านคือเก็บพระไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าพี่ไปเจอมานะครับพี่ดู ตัวหนังดูลมดำแห้งและดูเนื้ออย่างนี้นะครับ แล้วมีเสี้ยนนะครับ แล้วคือด้านหลังจะเป็นแอง จะเป็นแองขอบขอบหรือว่าจะเสมอกันอย่างนี้ครับแท้เลยนะครับ แท้เลยนะครับ คือที่ไม่แท้เพราะปากเซียนใหญ่นะครับ แต่ถ้าพวกพี่ศึกษาเองถ้า พวกพี่มีพระเยอะๆแล้วศึกษาเองพวกพี่จะง้อเลยครับ คือปั๊บปั๊มครับ ปั๊บปั๊มคือ ข้างๆนี่มันมันมันต้องยุบได้ครับ ขนาดเนื้อโลหะยังแตกได้เลยครับ แล้วพี่ดูรอยแตกเนื้อโลหะ แล้วพี่ดูความคมครับ แล้วดูง่ายนะครับผมว่า คือผมผมอยากจะบอกแค่นั้นนะครับ แล้วพระบ้านนะผมว่าส่วนมากจะ แท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าผู้พี่ดูจากความเก่าและธรรมชาตินะครับ เอาองค์นี้เป็นองค์แรกก็แล้วกันครับ เป็นหลังหนังสือนะครับ พี่ดูรอยปั๊มดูธรรมชาติครับ และตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ คือไอ คือพี่ต้องดูเนื้อนะครับดูเนื้อและดูธรรมชาติความเก่าดูความคมนะถ้าเป็นปั๊มอะไรอย่างนี้ครับ ถ้าพี่จำตำหนิ ตำหนิดูได้เหมือนกันนะครับ แต่คือการันตี แท้เกไม่ได้นะครับ เพราะบางองค์พระ พระปั๊มสักแปดหมื่นองค์อย่างนี้ครับ บางองค์แรกๆคือ จะไม่มีตำหนิแล้วองค์หลังๆบล็อกจะแตกแล้วมีตำหนิครับ แล้วองค์ที่ไม่แตกก็พาไปไหนตีเก้ครับมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ พระมันต้องแท้ดีครับใช่ไหมครับ ถ้าพิธีไอการสร้างเดียวกันครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีน องค์นี้แปลกนะครับ โคตรแปลกเลยครับ พาบ้านนี่เจออะไรแปลกๆเยอะนะครับ พี่ดูเนื้อก่อน พี่ดูฝุ่นนะครับ แล้วส่วนมากที่ผมเจอหน้าจีนนี่จะเป็น ปีศูนย์แปดเป็นผ้าหล่อนะครับ แต่องค์นี้พี่ดูนะครับ พี่ดูเนื้อก่อนนะครับดูธรรมชาติดูความเก่า แล้วดูรอยตะไบเกินไหมครับ ที่แปลกแปลกอยากรู้ไหมเพราะอะไร องค์นี้ปั๊มครับ พี่ดูครับ ปั๊มนะครับไม่ได้หล่อองค์นี้ แล้วพี่ดูรอยปั๊มครับ นั่นพี่ดูเส้นแตกรอยปั๊มครับ แปลกนะผมว่า ปั๊มพี่ดูรอยเก็บตะไบครับตัวตัดเลยครับ เก็บตะไบอย่างดีเลยนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ อุ้ย ขอโทษครับไฟดับ เดี๋ยวแป๊บครับ ต่อไปครับ เป็น ปู่ทวดเตารีดนะครับ พี่ดูเนื้อครับดูความแห้งครับเดี๋ยวแป๊บนะมืดผมว่ามืดนิดนึง เอ้ยไฟไม่ติดเลยครับ องค์นี้เป็นเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ อย่างนี้กว่าพี่ค่อยโทรสอบถามเลยขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนนะครับดูง่ายนะ พี่ดูช่อด้านล่างครับ องค์นี้ขอสองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวด พี่ดูองค์นี้นะครับ พี่ดูความคมดู หน้าท่านนะครับ พี่ดูหน้าดูเส้นผมท่านนะครับ แล้วพี่ดูตัวหนังสือคมนะครับ แล้วพี่ดูด้านด้านหลังครับ พี่ดูเสี้ยนวิ่งตัว พี่ดูเสี้ยนครับแล้วหูเหรียญครับ ขอไปนะมืดนิดนึง ไฟไม่ติดแล้วครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ น่าจะเป็นปีศูนย์ห้าศูนย์หกนี่แหละ เป็นเหรียญนะครับ ต่อไปครับเป็นเตารีดครับ พี่ดูดินเบ้าครับ พี่ดูเนื้อหา ด้านหลังเป็นแอ่งธรรมชาตินะครับ ดูช่อ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นเตารีดนะครับ แล้วพี่ดูความแห้งดูดินเบ้าครับ พี่ดูเม็ดเดือดครับดูง่ายนะ แล้วพี่ดูด้านหลัง ผ้าผมพี่พาเลี่ยมเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะครับ ที่พวกเซียนใหญ่พูดว่ารับซื้อองค์เป็นล้านอย่างรู้ไม่จริงนะครับคือมันประกาศราคาขายมันนะครับ แล้วของผมนี่เป็นปู่ทวดปีศูนย์คือส่วนมากนะครับคือผมจะเล่นปู่ทวด ตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดมาเลยครับแล้วก็ สองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็ถึง สองพันห้าร้อยแปดนะครับส่วนมากของผมจะมีปี ศูนย์ห้ากับศูนย์แปดหลังหนังสือหล่อโบราณอะไรอย่างนี้ครับ คือเป็นความชอบครับ องค์นี้ขอสองพันห้า ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสืออีกองค์นะครับ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ ดูความเก่าดูความเก่าความคมของจีวรครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ องค์นี้เป็น บล็อกหนังสือธรรมดานะครับหลังหนังสือธรรมดานะครับ พี่ดูรอยปั๊มครับ รอยโลหะแตกนะครับ ดูด้านหลังครับ เป็นบล็อกหนังสือธรรมดาสวากาศนะครับ พี่ดูตัวตัดครับ องค์นี้ขอสองพันเจ็ดครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำครับ องค์นี้ดูง่ายนะพี่ดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูเนื้อออกม่วงๆนี่ถ้าพวกพี่เจอเนื้อออกม่วงๆนี่คือแท้เลยนะครับ องค์นี้หล่อหล่อก่อนแล้วก็ปั๊มนะครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปแล้วนะครับ สวยนะองค์นี้ครับ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอ สองพันหกร้อย ครับ ดูง่ายนะครับมีดินเบ้ามีดินอะไรด้วยครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญพ่อเงินนะครับองค์นี้ผมติดมานะครับคือผมผมเห็นเนื้อมันเก่าดีนะครับแล้วผมก็เอามา ไม่รู้รุ่นไหนปีไหนนะครับพี่ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าเก๊นะครับ แล้วพี่ดูรอยติดทองครับ ผมว่าแท้เลยนะ ถ้าดูจากความเก่าดูธรรมชาติแล้วพี่ดูตัวหนังสือคมรอยต่อยันนะครับ แล้วพี่ดูตัวตัดนะครับ ชัดเจนนะผมว่า เนื้อความเก่า ตัวหนังสือคม แต่อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะครับ องค์นี้ขอพันหกครับ ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญปู่ทวดครับไม่รู้รุ่นไหนนะพี่ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ วัดช้างให้ หน้าต่างนี้ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ แต่ปีเก่าๆแน่นอนนะครับ พี่ดูหูเหรียญดูเส้นผมท่านครับ ดูตาลึกครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดกะไหลทองปีสองสี่นะครับ พี่ดูเนื้อกะไหลทองครับ ดูง่ายนะสะท้อนแสงมานิดนึงนะครับ สวยนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ผมว่าโคตรสวยเลย พี่ดูเสี้ยนยังวิ่งอยู่เลยครับเห็นไหมครับ ดูความคมครับ เป็นปีสองสี่นะครับ พี่ดูด้านหลังครับ ตัวหนังสือ องค์นี้ขอสองพันหกครับ ต่อไปครับเป็นอาปาเช่ครับ คือพระหล่อโบราณมีทั้งหล่อวัดหล่อโรงงาน แล้วอาจารย์ทิมหล่อเองนะครับมีนะครับ ถ้าพวกพี่เห็นเนื้อเก่าดูรอยตะไบกลืนนะ ไม่ว่าพิมพ์ไหน ไม่ได้เกนะครับ แท้นะครับ ถ้าพี่ดูความเก่าเป็นดูธรรมชาติดูเนื้อโลหะผสมนะ ดูรอยตะไบครับ เพราะเมื่อก่อนพระไม่มีราคานะครับ ใครจะมาทำเกครับ พระเพิ่งมีราคาตอนปีสี่กว่าเนี่ยผมว่า ที่ผม ไอ้ฟังมานะครับ แล้วเมื่อก่อนเขายิกแจกกันไหมครับ พี่ดูดูดูเนื้อโลหะ ช่อด้านล่างชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็สองพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นอาปาเช่อีกองค์นะครับ เป็นองค์เล็กหน่อยนะครับ แต่เนื้อดูง่ายนะพี่ แล้วพี่ดูช่อด้านล่างนะครับ องค์นี้ขอสองพันหกครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ